นก็ไม่ได้นะครับเพราะเขาได้แจ้งหายไปแล้วแต่จริงๆปืนไม่ได้หายนะ เออแต่เขาทำให้ว่าปืนหายเพื่อที่จะเอาใบแจ้งหายเนี่ยมาให้พี่อาร์มดูนะครับ และแต่พี่อาร์มจะ วันนั้นน่ะรู้สึกว่าจะเป็นวันเสาร์ พี่อาร์มแกก็รู้สึกว่าเบื่อเบื่อเซ็งๆนะครับอยากจะไปหากาแฟกินนอกบ้าน ก็ได้ไปกินกาแฟที่ร้านร้านหนึ่งนะครับ ร้านนั้นน่ะเขาจะเปิดคาแคร์อยู่ข้างๆนะครับ เขาจะมีสองธุรกิจเลยคือธุรกิจคาแคร์กับร้านกาแฟ กาแฟก็คือจะเป็นกาแฟร้อนช่วงเช้านะครับ ก็ไปนั่งกินกาแฟกันตามปกติก็จะมีนั่งอยู่ สามสี่ คนนะครับ วันนั้นน้าไข่บอกว่าเออ วันนี้ลูกค้าน้อยนะครับลูกค้าที่มาล้างรถมันน้อย เพราะว่านั่ง เกือบเก้าโมงแล้วนะครับรถยังไม่มาสักคัน ยังไม่มีรถที่จะมาล้างเลย แกก็เลยบอกว่าเอ้ย อ้าม รถมึงอะ ล้างเถอะอะไรแบบเนี้ย แกก็ตัดสินใจล้าง นะครับ ค่าล้างประมาณสองร้อยกว่าบาท คุยไปคุยมานะครับมาออกเรื่องปืน เออแกก็บอกว่าแกนี่มีปืนหลายกระบอกนะครับแกมีปืนหลายกระบอก ก็สอบถามอะไรต่างๆว่าซื้อราคากี่บาทของบาเรต้ากี่บาท ซี แซด กี่บาทนะครับของก๊อกสิบเจ็ดกี่บาทแกมีก๊อกสิบเจ็ดด้วยแล้วก็จะมีลูกโม่ตัวเนี้ยตัวสามนิ้วนะครับแกก็บอกว่าซื้อในราคาถูกมาทั้งนั้นแหละสามหมื่นสองหมื่นกว่า สามหมื่นสามหมื่นห้านะครับพี่อาร์มแกก็ตกใจนะว่าทำไมซื้อปืนซื้อในราคาถูกอ่า แต่เวลาที่แกดูในหนังสือเช็คในร้าน ราคาก็แตะแสนนึงนะแปดหมื่นกว่าเก้าหมื่น คุยไปคุยมานะครับ นึกอยากที่จะได้ของถูก ก็ได้ปรึกษาไปปรึกษามานะครับ เข้าทาง นักไข่เลยนะครับนักไข่เลย บอกว่า เอาวันนี้จ้ะ ซื้อในนามเรา ความที่ไว้เนื้อเชื่อใจนะครับเพราะเขาเป็นผู้ใหญ่บ้าน อ่าแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่ว่าเคารพนับถือกันมานานนะครับ ดูเป็นคนที่น่าเกรงขามนะครับ เป็นคนน่าเกรงขามน่าเชื่อใจ ไม่ว่าจะคำพูดคำจาการวางตัวนะครับ เป็นคนที่ว่าไปมาหาสู่กันหลายๆปี มีความสนิทสนมนะครับ จึงตัดสินใจนะครับ ให้เงิน น้าไก่ ไปรู้สึกว่า เอ่อ สามหมื่นกว่านะครับเพื่อที่จะซื้อกล็อกสิบเก้า นะครับ กล็อกตอนนั้นอ่ะ มันอยู่แค่ประมาณ สามหมื่นหกพัน เองนะครับถ้าเป็นราคาของสวัสดิการ ก็ตัดสินใจซื้อ ตัดสินใจซื้อคือให้ตังค์น้าไก่ไปนะครับแล้วก็ให้น้าไก่เนี่ย นะครับตัดสินใจสั่งแล้วก็รอรับปืน ทีนี้เมื่อจ่ายตังค์ไปแล้วนะครับ มันก็เริ่มระหองระแหงมาตั้งแต่นั้นเลย วันที่ได้ปืนมานะครับ ก็ไม่บอกเรา ว่าได้รับปืนมาแล้ว จนพี่อาร์มต้องถามว่าปืนได้ยังจนแกบอกว่าเออเนี่ยได้มาแล้ว เหมือนกับตอบความรำคาญครับบอกก็บอกว่าได้มาแล้ว ทีนี้มันต้องทิ้งช่วงประมาณห้าปีนะครับถึงจะโอนได้ เงินพี่อาร์มแกก็จ่ายไปแล้วสามหมื่นหกพันราคาปืน แกก็ตัดสินใจนะครับ จ่าย สั่งซื้อแล้วก็ไปรับปืนมา ที่ได้รู้ว่าได้ปืนมาเพราะพี่อาร์มแกถามนะครับว่าปืนได้มาอย่างก็ได้เห็นแค่ครั้งเดียวนะครับปืนกระบอกนั้น อืม เพราะอะไรเพราะปืนเนี่ยพี่อาร์มจะเอามาไว้ที่บ้านก็ไม่ได้นะครับกลายเป็นปืนเถื่อนทันที ปืนกระบอกนั้นน่ะก็ได้อยู่ที่น้าไก่ อยู่ไปเรื่อยๆนะครับ เกือบห้าปีนะครับเหมือนกับแกนับเวลาเลยนะครับเพราะแกอยากได้ปืน ทีนี้เมื่อเวลาเกือบห้าปีนะครับ ทำแบบไม่สนใจนะครับน้าไก่นี่คือทำเป็นไม่อยากรู้จักไม่อยากคุยนะครับ ตีตัวออกห่าง ทีนี้โทรไปก็ไม่ค่อยรับนะครับจะธุระก็ไม่ค่อยจะคุยนะครับติดธุระนั่นธุระนี่เดี๋ยวไปธุระ บางทีไปนี่ก็คือทำเป็นว่า ด่าเมียไปมั่งทะเลาะกับเมียไปมั่ง ทีนี้พี่อาร์มก็เริ่มเซ็งแล้ว ทีนี้ เมื่อวันที่ นะครับจะรอโอน แกก็สร้างเรื่องมาว่า ผม ไปแจ้งหายไว้แล้วปืนบอกนั้นนะครับ ผมแจ้งหายไว้หลายวันแล้ว ก็ได้เอาใบแจ้งหายมาให้พี่อาร์มดูนะครับ บอกว่าผมได้แจ้งหายไปปืนมันหายนะครับ คือว่าเข้าออกเข้าออกกันหลายคนนะครับคือไม่ได้อยู่บ้านนะครับบ้านนั่นคือมันเข้าออกพลุกพล่าน เออ ทำมันว่าปืนหายนะครับ ก็ได้มีปากเสียงกันนะครับก็ได้มี การเถียงกัน อ้าวทำไมออกมาแบบนี้ล่ะผมคอยมาตั้งห้าปี ทำไมออกมารูปนี้นะครับ นี่แหละ เมื่อถึงเวลาที่โอนได้นะครับ ไปแจ้งตำรวจนะครับได้ใบมาเรียบร้อยนะครับใบแจ้ง ปืนหาย คือได้ถือแต่ใบที่ว่านะครับ ได้ถือแต่ใบที่ว่าแจ้งหายอย่างเดียวนะครับ นั่นแหละ สุดท้าย เงินก็เสีย ปืนก็ไม่ได้นะครับเพราะเขาได้แจ้งหายไปแล้วแต่จริงๆปืนไม่ได้หายนะ เออแต่เขาทำมันว่าปืนหายเพื่อที่จะเอาใบแจ้งหายเนี่ยมาให้พี่อาร์มดูนะครับ และแต่พี่อาร์มจะเชื่อไม่เชื่อคือเขาไม่ได้สนใจนะครับ ทีนี้เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมานะครับจะไปแจ้งความก็ไม่ได้นะครับ เพราะมันผิดทั้งสองคน เพราะปืนเนี่ย ชื่อมันเป็นชื่อของนักไก่นะครับ ไอพี่อาร์มนั่นคือไม่มีสิทธิ์เลยนะครับไปที่โต้แย้งอะไรเลยโต้แย้งอะไรไม่ได้เลย เพราะมันพลาดไปเชื่อเขาเอง นะครับถึงเวลาที่ว่าโอนได้ก็คือต้องโอนเป็นชื่อ น้าไก่นะครับ และก็ต้องมาโอนให้พี่อาร์ม แต่ทีนี้เมื่อน้าไก่แกไม่ดำเนินการให้ไม่จัดการให้ไม่ทำธุระให้นะครับทุกอย่างคือจบนะครับเสียเงินเปล่า ผมบอกแล้วนะครับอย่าเห็นแก่ของถูกนะครับ อย่าไปเชื่อใครเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ย ยิ่งตอนนี้ราคาปืนมันสูงมาขนาดนี้นะครับราคาปืนเนี่ยขยับมาที่แสนกว่า กล็อกสิบเก้าตอนนี้ขยับมาอยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นบาทแต่ถ้าเราซื้อ ตามต่างจังหวัด ร้านตามต่างจังหวัดเนี่ยราคาอยู่ที่หนึ่งแสนสามหมื่นบาท เวลาที่ ไปซื้อนะครับในนามใครเนี่ย โดนหักหลังนะครับ ตีตัวออกห่าง ไม่ดำเนินการให้แจ้งปืนหายนะครับจบเลย และเรื่องราวแบบนี้นะครับเกิดขึ้นมาเยอะแล้วนะครับไม่ใช่ว่าเพิ่งเกิดขึ้น ให้เงินไปเรียบร้อยนะครับสั่งอาวุธปืนได้ปืนมานะครับเรารู้เลยว่าได้ปืนมารอห้าปีพอรอห้าปีนะครับหักหลัง ผิดใจหักแตกคอนะครับ ทุกอย่างดำเนินการไม่ได้เลย นั่นแหละเขาเรียกว่าหักมุมนะครับ เมื่อถึงเวลาก็คือผิดใจหักมุมหักเหลี่ยมนะครับ ก็สรุปว่าเป็นบทเรียนนะครับของ คนคนหนึ่งนะครับก็คือ อย่าหาทำนะครับถ้าไม่มีเงินซื้อแบบ ราคาเต็มจำนวนก็คือไม่ต้องซื้อนะครับ อย่าคิดซื้อในนามใครเด็ดขาดนะครับโอเค